สวัสดีค่ะพี่
คนลาว
คนลาว คนลาว เจ้าเป็นคนแขวงใดนี่?
เซกอง
โอ้ คนไทใต้บ่?
แม่น
เจ้าเด้ คนอัตตปือ
บ่ ข้อยคนไชยะ
อุ๊ย
เอ้า
ไชยบุรี
ไชยบุรี เคยมาบ่?
เที่ยวมหกรรมบุญตา
เคยมาบ่?
โอ้ อ้าว
บ่เคย
อยากลองไปอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้สิไปหาไผอยู่นะ
มาหาข้อยก็ได้ เดี๋ยวให้ข้อยไปหาเด้อ เดี๋ยวข้อยอีหว่าไปหาเด้อ
เอ้า
เฮ้ย
บ่แม่น อ๋อ อ๋อ ฮู้แล้ว กำลังตกใจ
จะเฮ็ดแนวใด?
เบิ่งดีๆเด้อ ตั้งใจเบิ่งดีๆเด้อ
<laughs>
ຂໍໂທດ ຂໍໂທດ ข้อยขอโทษ
เจ้าคือเป็นคนแบบนี้บ่?
ข้อยขอโทษ ข้อยขอโทษ
เอาหน้าเขา
ตกใจหวา?
ข้อยว่าตกใจหรือว่าตื่น
ลาวเฒ่าแล้ว ลาวตกใจง่าย
อ๋อ
ข้อยตกใจอีหลี